สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับในช่วงบ่ายของมื้อวันที่18เดือนมิถุนายนนะคะปีพุทธศักราช2568นะคะพี่น้องคะมื้อนี้ค่ะแอดผ้าไปพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่ร่มโพธิ์นะคะพี่น้องคะแนวทางรัฐบาลไทยนะคะพี่น้องคะเอาสำหรับแนวทางของปู่ร่มโพธิ์นะคะ งวดที่ผ่านมาปูละไหวิ่ง6กับ2ค่ะเน้นไปที่6นะคะแล้วก็จับคู่เนี่ย ตัวเน้นก็คือ60นะคะพี่น้องคะกับเขามาเป็น6006นะคะสำหรับแนวทางของปูนะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะปูก็ได้มาแล้วพร้อมกันกับตัววงกลมเม็ดเดียวค่ะ แนวทางของปู่ร่มโพธิ์ค่ะรัฐบาลไทยค่ะสิได้มาเป็นตัวใดไปพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆนมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะปู มาถามข่าวรัฐบาลไทยได้ค่ะปู
จ้า
ค่ะ
เริ่มเลยเนาะ
เอาเลยค่ะปูคะ
5 กับ 7
5กับ7ติคะ
จ้าเลขวิ่ง
ค่ะ
จับคู่
ค่ะ
50
50ค่ะ
52
52ค่ะ
แล้วก็ 70
70ค่ะ
แล้วก็3ตัวหางเดียว
ค่ะ
157
157ค่ะ โอ้หน่อย
เลข
หน่อยดีเนาะค่ะปู
มาเดียวตีอันนี้เอา อีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
เลขมีหางเดียว
ค่ะ
มีที่มา
ค่ะ
78
78
แมน
ค่ะปู
อันนี้คนละสูตรเด้อ
ค่ะ
อันนี้สูตรตัวเดียว
ว่างเนือน60นี่มันเข้าสูตรได้ก่อค่ะปู
เอาตัวนี้ละสูตรนี้ละ
สูตร78นี่บ่คะ
แมน
เออ ค่ะปู
สูตร 7สูตรตัวนี้ละตัวไก่มันมีแค่3ตัว
ค่ะ
บางหันมันมี บางหันมันมีไอ้61กับไอ้6 6กับ2เนาะ
ค่ะ
วันที่ผ่านมานั่นจับให้2 3ตัวกัน3จุด
ค่ะ
เลข ตัวเดียวตัวหนึ่ง มี 1 1แต่ว่ามันบ่เข้าไปออก
ค่ะ
บ่เข้าตัวจุดเลย
ค่ะปู่ มันคือบ่ชัดปานใดค่ะปู่คะ
อ่ะ ฮะ
มันก็คือบ่ชัดปานใดมื้อนึงค่ะ
โอ้ต้องพี่ชัดดีอยู่ด้วยล่ะ
ชัดดีอยู่ติค่ะปู่คะ
แมน
อืมอ๋อนี่เด้ค่ะปู่นี่ มันเข้า60เนาะอันสูตรอันหนึ่งของปู่ที่มีสามตัวน่ะเนาะค่ะปู่ วิ่ง
แมน
6กับ2นะคะปู่
แมนของกับสองมัน
อืม
สองหกครับถูกต้องครับ
ค่ะ
อันนี้
ค่ะปู่
วันนี้มันก็มี7กับ5กับ7เลขโลวิก
ค่ะ
ตัวเด่นตัวนี้ละ
ค่ะปู่ ปู่ท่านได้มีฝันต่องวดไปคะปู่คะ
แต่ว่าเลข นะ
ปู่ท่านได้มีฝันต่องวดไปคะ
บ่ท่านมีฝันน่ะแต่ว่ารอเบิ่งโป่งท้าย
ได้ค่ะปู่คะ
แต่ว่าเรื่องฝันก็มันตัวแต้มเดียวเนาะ มันขึ้นแต้มนะ
ค่ะ
ใกล้คิดอยู่ใกล้เคียงอยู่ ว่ามัน ขาด อันใดบ้างหั่น
ค่ะ อืม โอ้เลขฝันนี่ติปู่คะ
ก็ แม่น ก็ให้เป็นแนวทางคือเก่าเด้อ
ค่ะปู่ อืม
FC ก็เบิ่งซะก่อน เออ ปู่ฝัน ก็สิเว้าสู่ฟังคือเก่า
ค่ะ
ตัวเล่นให้ก็มี50ตัวเดียวนี่ล่ะแต่ปกติแล้วมันก็ต้องเรียกตัวเดียวนั่นล่ะ
เน้นหน้าศูนย์ติค่ะปู่
เออเน้น50
อืม ค่ะ
ว่าหันก็มี68กับ60ก็ เน้นให้60แต่มันออกตัวกลับเนาะ
แม่ค่ะปู่
ก็ถือว่าบ่ขาดกลับออกก็ได้อยู่
อืมโอ้ปู่ก็เน้นให้ถูกเป๊ะเลยนะคะปู่
นี่มื้อนี้จะคิดจังไดเด้อมื้อนี้ก็ได้แล้วก็
ค่ะปู่
ให้สูตรที่เก่าเนาะ ไปตามสูตรที่เก่าเหรอ
ค่ะ
<coughs>
ปู่บ่สำบายติคะ
บ่ไอธรรมดานี่ล่ะ
เออฝนทางบ้านอันทางพุ่นตกบ่คะปู่คะ
บ่อาบจังปังเลยบัดนี้ฟังเกจังปังเลย
เออเนี่ยอันบ้านเขาน้อยของก็สิตกวังตกเช้ามื้อหนึ่งหั่นน่ะค่ะ
โอ้เนาะแต่เย็นดีเนาะตกได้เนาะ
ค่ะตกเช้า ค่ะ
เอ้ยบ่ตกมันเซาหลายมื้อแล้ว
อืม
เจ้าตลาด
ค่ะปู่
ย่านโทรมาว่าซั่นแต่ว่าโทรเห็นโทรมาทีหนึ่งแม่นบ่
แม่นค่ะก็เลยโทรไปเที่ยหนึ่ง
เออก็ ว่ามันมาจากตลาดมาเห็นไหม บ่ได้โทรกลับไปตลาดมาพอดี
ค่ะ เออค่ะค่ะบ่เป็นหยังครับปู่คะ
ก็เลยรอให้ โทรมาเพิ่นก็เลยนอนเล่นไปเนี่ยเสียบไปหน่อยหนึ่งหั่นน่ะ
เออค่ะปู่
เสียงโทรศัพท์มากันเลยตื่นมาให้
<laughs> ค่ะปู่ขอโทษปู่รบกวนปู่เลยค่ะปู่คะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
จ้าปู่คะ
แล้วก็ไปมันก็บ่นอนเราบอกแค่เสียบที่จะนะเพราะมีแฮงโตนี่นะ
ค่ะ
บ่แม่นว่านอนเอาแบบเป็นชั่วโมงนะเสียบ เอาแค่เสียบ
ค่ะ เนี่ยมันกำลังสิตกมาอีกแล้วตกลิ้นมาอีกแล้วนะคะปู่คะ
มีลมบ่ล่ะ
บ่มีลมค่ะปู่
โอ้ดีอยู่กันบ่มีลมน่ะย้านแต่ลมนั่นน่ะ
แม่นค่ะปู่แต่ลมมาเนี่ยโอ้ขึ้นยากเลยเด้อค่ะปู่คะ
ย้านเทียนย้านหยังพังนอนมาแฮงโพดเลย
ค่ะ
มันเป็นลมหมุนเลยเดี๋ยวนี้มันบ่แม่นลมธรรมดาหมุน
ค่ะปู่
มันเป็นลมหมุน ก็เลยย้าน
ค่ะ อันปู่คะมื้อนี้ก็มีอันวิ่ง5กับ7นะคะ
แม่น
จับคู่ปู่จับคู่ให้มี50 52 70 78 157นะคะปู่ในนี้มี3สูตรเป็นบ่คะปู่คะ
แม่นที่นี่มีสามสูตร
อ๋อค่ะค่ะมื้อนี้ปู่เน้นให้50นะคะ
แม่นแต่ว่าเลข252เนี่ยคันบ่ว่ามันเป็นเลขตัวเก่าก็
ค่ะ
พิจารณาเบิ่งเอาเด้อ
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นเลขหลงเด้หลงเขียนนะ
ค่ะ
เลขหลงเขียนกันที่ลบออกก็เอ้า ย้านออกจังซี่นะ
ค่ะปู่
ก็เลยเอาเป็นตัวกันไว้
ค่ะ
ที่ว่าแรกก็เป็นเลขตัวเดียวนั่นล่ะมันมีเลขแค่นี้
ค่ะ อืมจ้ะปู่ได้ค่ะ ค่ะ
ก็อวยพรให้ FC เด้อบัดนี้เด้อ
ค่ะปู่คะ
พรให้ FC ทุกผู้ทุกคนมีพระนามัยสมบูรณ์ พ้นความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าได้มี วันนี้ขอให้มีสุขมีชัยไปนำกันเด้อ
ค่ะปู่คะขอบคุณปู่หลายๆค่ะ
จ้า
กราบนมัสการนะคะปู่
เจริญพร
สาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่ร่มโพธิ์นะคะ แนวทางรัฐบาลไทยนะคะพี่น้องคะเอาปูแล้ววิ่งหากับ7เด้อพี่น้องเด้อวิ่ง5กับ7นะคะแนวทางมีหา0 หา2 7 0 7 8 1 5 7นะคะพี่น้องคะ50 52 70 78กับ1 5 7เน้นๆก็คือ50นะคะพี่น้องคะเน้น50นะคะพี่น้อง เนาะจังไดก็อย่าลืมแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ บัดนี้นะคะแนวทางของปูนะคะงวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ เอาคือกันเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าแอดไฮไลท์อันเล็กวิ่งเลยเอาใบนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางของปูงวดที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ปูเราวิ่ง6กับ2เน้นๆก็คือเน้น6นะคะพี่น้องคะเน้น6บัดนี้จับคู่ปูแล้วเน้นให้60นะคะพี่น้องคะเขามาเป็น60นะคะเขามาเป็นตัวกลับ นะคะพี่น้องคะเขามาเป็นตัวกลับนะคะ เอาสำหรับงวดนี้นะคะ แนวทางของปู่ร่มโพธิ์ค่ะ ปูแล้วเน้นให้50เด้อพี่น้องเด้อ หาคู่นี้ สามคู่นี้เป็นสูตรเดียวกัน อันนี้เป็นอีกสูตรหนึ่ง หาคู่นี้เป็นสามสูตรเนาะพี่น้องเนาะ เป็นสามสูตรเด้อพี่น้องคะ เอาแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากปู่ร่มโพธิ์ค่ะ อย่าลืมนะคะ พี่น้องคะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพ่อพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่ร่มโพธิ์ค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ พี่น้องคะถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝาก กดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิป ทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลของปู่ร่มโพธิ์มีเพียงซ้ำนี้ค่ะพี่น้องคะแอดก็จะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พอกันไหมกับแอดในคลิปหน้าค่ะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี